สวัสดีค่ะ มันจะพาไปดูกับข้าว ฟังพี่แต้วอยู่ <laughs> ไปโยไอ้พี่แต้วด่า อร่อยสร้างภาพของมันทุกคนดูนะ
ประมาณนั้นเลยคิดผิดคิดผิด
นี่นะคะ
ตัวเอง
ข้าวผัดนรก ญาตรา ไก่ทอด
สวัสดีค่ะ
นางมัน อ่ะมีผักนิดหน่อย มีผักนิดหน่อย ไปยั่วให้พี่แต้วด่าก่อน สบายดีนะทุกคนกินข้าวด้วยกันทำไมหนูมืดจังเลยอ่ะ ใช่ไหม เด็ดก็ดีนะ นี่ดิให้ดูอีกรอบเผื่อยังไม่เห็นเนาะ นี่นะคะ
คุณคะ คุณเป็นใครคะ
ฟังพี่แต้วอยู่ <laughs> คิดถึงเสียงด่าแกไง
หาผู้นำคนใหม่
นานๆจะเจอแกไลฟ์สักที
คุณเป็นคนที่ใหญ่กว่าผู้นำเหรอคะ ถึงขนาดว่าคุณต้องหาผู้นำคนใหม่
เสียงยังซ่าอยู่เลย เพราะหนูจุดเทียนไงอ่าเดี๋ยวให้ดูว่าจุดเทียนอยู่ข้างหลังอ่า
ยูทูบเบอร์ก็เลยดูยิ่งใหญ่
คือให้ให้เขาอุ่นอยู่ตลอด ขอบคุณนะคะที่แวะมาชม ขอบคุณค่ะ